ลูกเนี่ยซื้อคอนโดไว้มันไม่อยู่เลยโอ้เบื่อหน่ายจริงเลย ก็ไม่อยากจะปลูก แล้วก็อยู่ด้วยชั้น 17นะโอ้โหเราก็ ขึ้นลิฟต์ขึ้นแบบไม่ค่อยจะเป็นด้วย
ร่มไม่ค่อยดีเลย
ทำไมกะ
กางรถดำหมดเลยแบบ
ไอ้นี่มันยังไม่ได้กางร่ม
อ้าวก็นี่ไง
ไอ้หุบเออเอามันถอกออกไปอีก
ถอออกอีกนะ
ถอกออกไปอีกหน่อย
ภาษาอะไรวะถออีก
แถมอะไรก็ได้แล้วชักมันออกไปอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
นี่เราก็ถอกมาถึงคอนโดแล้วนะ
ตายายชั้น 17เหรอแต่ไอ้ขึ้นลิฟต์ว่าจะเป็นว่ะ
มันผ่านชั้น 14ก่อนแล้วกัน
เออ เป็นอะไรเซ็นทรัลวิวเหรอ
เอสเซน
อ๋อเอสเซน
ไปเซ็นทรัล มาดูคอนโดแห่งเดียวในเมืองสุพรรณที่ทั้งสูงที่สุดมองเห็นวิวด้านบนได้ครบทั้งเมืองและแถมติดโรบินสันด้วยครับผมติดแบบเดินออกจากคอนโดปุ๊บถึงประตูโรบินสันทันทีปั๊บเลย ขึ้นชื่อว่าโรบินสันจะกินจะเดินจะเที่ยวจะนอนจะช็อปจะดูหนังจะฟังเพลงจะกินข้าวจะเอาอะไรอะมีครบหมดเลยอ่ะแหมหิวพอดีก่อนหาอะไรกินขอ tie-in แป๊บหนึ่งใครมีที่ดินขายไม่ได้สักทีผมรีวิวให้แต่ไม่ฟรี แต่รับประกันผลงานคุณภาพคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแน่นอนครับ ขออนุญาตให้ลุงซัดข้าวมันไก่แป๊บนะครับ แต่เฮ้ยข้อดีคอนโดนี้เขาจัดเต็มส่วนกลางนะคุณผู้ชมทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ co-living space แบบ indoor outdoor ทุกอันนี่คือมองวิวเมืองได้ 360 องศา แล้วมีชั้นดาดฟ้าพร้อมกับสระว่ายน้ำเนี่ยที่มองเห็นวิวทั่วทั้งเมืองอย่างที่ผมบอกอะ360 องศา เห็นทั้งจังหวัดสุพรรณเลยอะ
Wow.
กับที่นี่เลยครับ Essence View สุพรรณบุรี กับคอนโดดีๆ ระบบอัจฉริยะและความปลอดภัยทั้งคอนโดตั้งแต่ลิฟต์ต้องมีคีย์การ์ดเข้าก็ต้องมีป้อมยาม ทุกอย่างต้องใช้คีย์การ์ดแม้ว่าจะเข้าห้อง ห้องคอนโดขนาด 32.59 ตารางเมตร 1 นอน 1 น้ำ 1 ครัว 1 ระเบียง 1 ซักล้าง มีทีวีที่ปรับได้หมุนได้ทั้งห้องนั่งเล่นและห้องนอน แอร์ครบเฟอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที มองจากหน้าต่างก็เห็นวิวโรบินสันไปเลยครับ จบจบครบๆแบบนี้ ใครสนใจครับผมติดต่อจากเบอร์เจ้าของได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ คอนโดอยู่ชั้น 17 บนสุดเลย สนนราคาอยู่ที่ 2.9 ล้าน ซิงค์นะ ตู้เย็นใหม่ๆเลย ยังไม่ได้แกะเลยครับผมมีลานซักล้าง มีไฟ มีก๊อกต่อให้พร้อมนี่ราวกันนกติดถนนสายหลัก 340 ที่เข้ากรุงเทพสบายมากเลย ชั่วโมงนิดๆก็ถึงกรุงเทพแล้ว อันนี้เจริญสุดในสุพรรณแล้วโฉนดก็พร้อมโอน โทรไปหาเจ้าของเองเลยเนี่ยเบอร์ข้างล่างอ่ะ เห็นไหม